พระอภิธรรมปิฎก ธรรมสังคณี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น มาติกา ในวงเล็บแม่บท ติกะมาติกา ยี่สิบสอง ติกะ ในวงเล็บ แม่บทหมวดสาม ยี่สิบสอง หมวด หนึ่ง หนึ่ง กุศลติกะ กุศลธรรมา ธรรมเป็นฝ่ายกุศล วงเล็บฝ่ายดี อกุศลธรรมา ธรรมเป็นอกุศล ในวงเล็บไม่ใช่ฝ่ายดี อัพยากตาธรรมา ธรรมเป็นอัพยากฤต ในวงเล็บ เป็นฝ่ายกลางๆ สอง เวทนาติกะ สุขายะเวทนายะสัมปยุตตาธรรมา ธรรมสัมปยุตในวงเล็บประกอบด้วยสุขเวทนา ทุกขายะเวทนาสัมปยุตตาธรรมา ธรรมสัมปยุตด้วยทุกขเวทนา อทุกขมสุขายะเวทนายะ ธรรมสัมปยุตด้วยอทุกขมสุขเวทนา สัมปยุตตาธรรมา ในวงเล็บไม่ทุกข์ไม่สุข สาม วิปาติกะ วิปากาธรรมา ธรรมเป็นวิบาก วิปากะธรรมะธรรมา ธรรมเป็นเหตุแห่งวิบาก เนววิปากะนะวิปากะธรรมะธรรมา ธรรมไม่เป็นวิบากและไม่เป็นเหตุแห่งวิบาก